การระเบิดประหลาดที่มีสีน้ำเงินสว่างกำลังเกิดขึ้นทั่วจักรวาล และทำให้เหล่านักดาราศาสตร์ต้องทึ่ง ปรากฏการณ์ที่หายากและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อนี้มีชื่อว่า แสงสว่างวาบที่มีความเข้มข้นในแสงสีน้ำเงินมากที่สุด ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีลักษณะเหมือนสิ่งที่เราเคยรู้จัก และสิ่งต่างๆ ยิ่งแปลกขึ้นไปอีกเมื่อเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้น ในจุดที่ไม่ควรเกิด เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นในปีที่แล้ว เราต้องย้อนเวลากลับไปสักหน่อย การระเบิดที่แปลกประหลาดนี้ถูกเห็นครั้งแรกในเดือนมิถุนายน 2018 การระเบิดสีน้ำเงินนี้เกิดขึ้นห่างจากโลกไปประมาณ 200 ล้านปีแสง และมีชื่อเล่นว่าวัว ไม่ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เหมือนวัว แต่มันมีลักษณะที่แปลกประหลาด เมื่อก่อนการระเบิดนี้ถือเป็นการระเบิดที่อสมมาตรมากที่สุดที่นักดาราศาสตร์เคยเห็น มันระเบิดสู่อวกาศเป็นรูปร่างแบนๆ เหมือนแพนเค้ก ไม่ใช่ทรงกลมแบบที่พวกเขาคิด ปรากฏการณ์นี้คล้ายกับซูเปอร์โนวาซึ่งเป็นการระเบิดของจักรวาลที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด เมื่อดาวฤกษ์ใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์จนหมด และยุบตัวลงจากแรงโน้มถ่วงของตัวเอง อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นความแตกต่างที่สำคัญ 3 อย่าง อย่างแรก ปรากฏการณ์นี้มีพลังมากกว่าซูเปอร์โนวาทั่วไป เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว การระเบิดสีน้ำเงินจะแผ่พลังงานออกมามากกว่าทั้งกาแล็กซี่ที่มีดวงดาวนับแสนล้านดวง เช่นดวงอาทิตย์ อย่างที่ 2 มันเป็นอะไรที่รวดเร็ว การระเบิดถึงจุดสูงสุดและจางหายไปภายในไม่กี่วัน ในขณะที่ซูเปอร์โนวาอาจใช้เวลาหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนจึงจะสลายไปจนหมด และความแตกต่างสุดท้าย การระเบิดสีน้ำเงินนี้อาจสว่างกว่ามาก วัตถุลึกลับเหล่านี้ถือเป็นปรากฏการณ์ทางแสงที่สว่างที่สุดในจักรวาล เท่าที่รู้จักมา เชื่อกันว่าไม่มีธาตุกัมมันตภาพรังสี ที่ให้พลังงานความสว่างนี้ ซึ่งต่างจากซูเปอร์โนวาทั่วไป นั่นหมายความว่าพลังงานนั้นต้องมาจากที่อื่น แต่คำถามคือมาจากไหนล่ะ นี่เป็นเพียงหนึ่งในปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามหาคำตอบอยู่ ตั้งแต่มีการค้นพบเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรก นักวิทยาศาสตร์ได้ดำเนินการสืบสวนอย่างหนัก และมีกล้องโทรทรรศน์ถึง 15 แห่งทั่วโลกที่คอยติดตามเหตุการณ์นี้อยู่ตลอด นับตั้งแต่ปี 2018 การระเบิดอย่างรุนแรงเหล่านี้ถูกพบเห็นประมาณปีละครั้ง ดังนั้นแม้จะพบเห็นได้ยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่นัก มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายอย่างสำหรับการมีอยู่ของปรากฏการณ์แสงชั่วขณะเหล่านี้ บางทีคำอธิบายที่ยอมรับได้มากที่สุดคือ ปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงซากของดาวฤกษ์ผมหมายถึงสิ่งที่เหลืออยู่เมื่อดาวฤกษ์หมดเชื้อเพลิง ดังนั้นเราจึงกำลังพิจารณาผู้ต้องสงสัยหลัก2ราย ซึ่งอาจเป็นดาวนิวตรอน หรือหลุมดำที่ปล่อยรังสีออกมาด้วยความเร็วใกล้เคียงความเร็วแสง ทฤษฎีนี้มีอยู่ว่ามีดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มาก ซึ่งใหญ่กว่าดาวฤกษ์ทั่วไปมาก และดาวฤกษ์เหล่านี้ก็เริ่มยุบตัวลง เหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะทำให้เกิดหลุมดำตามมา พูดได้ว่าดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ดวงนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกจากจักรวาลอย่างเงียบๆ แต่กลับสร้างจานหมุนรอบหลุมดำที่ประกอบด้วยก๊าซ ฝุ่น และสสารอื่นขึ้นมา ขยันสร้างเนอะ <laughs> จานนี้เรียกว่าจานพอกพูนมวล ซึ่งสามารถยิงกระแสสสารออกมาด้วยความเร็วสูงอย่างเหลือเชื่อ เกือบจะเหมือนคอสมิกเจ็ตอันทรงพลัง และนั่นอาจเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นแสงที่จู่ๆก็ระเบิดก็ได้ และอีกครั้งมันเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดนี้ยังคงเป็นปริศนา และต้องมีการสังเกตและวิเคราะห์เพิ่มอีกมาก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการค้นพบดังกล่าว เพิ่มศักยภาพในการพัฒนาความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ เพราะสุดท้ายแล้วเรากำลังพูดถึงซากดวงดาวที่ไม่ได้อยู่นิ่งๆ แต่กลับเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่มีการพบเห็นเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่คล้ายกันทั้งหมดที่กล้องโทรทรรศน์บันทึกได้ เกิดขึ้นในสถานที่เดียวกัน กล่าวคือการระเบิดมักเกิดขึ้นในแขนเกลียวของกาแล็กซี่ต่างๆ แต่เมื่อปีที่แล้วสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์อึ้งในเดือนเมษายน 2023 เมื่อภาพถ่ายของกล้องโทรทรรศน์เป็นการระเบิดแปลกๆ ประเภทเดียวกันที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในที่ห่างไกล เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในกาแล็กซี่อย่างที่ควรจะเป็น แต่เกิดขึ้นในพื้นที่ระหว่างกาแล็กซี่ทั้งสอง กล่าวคือห่างออกไปประมาณ 50,000 ปีแสง จากกาแล็กซี่ก้นหอยขนาดใหญ่ และห่างออกไปประมาณ 15,000 ปีแสง จากกาแล็กซี่ก้นหอยขนาดเล็ก เหตุการณ์นี้ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่าฟินช์ โอ้เยี่ยม ในที่สุดเมื่อเราได้ใกล้คำตอบแล้ว ปรากฏการณ์ฟินช์ที่เกิดขึ้นในตำแหน่งที่ผิดปกติได้สร้างความสับสนขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นอาจมีคำอธิบายอื่นสำหรับเรื่องนี้ก็ได้ การคาดเดาเริ่มขึ้นไม่นานหลังจากการค้นพบ ความคิดหนึ่งก็คือมันอาจเป็นการชนกันระหว่างดาวนิวตรอนสองดวงที่เดินทางไกลออกไปนอกกาแล็กซี่ของมัน ดาวทั้งสองนี้อาจติดอยู่ในวงโคจรแรงโน้มถ่วงซึ่งกันและกันเป็นเวลาหลายพันล้านปี และเมื่อพวกมันชนกัน พวกมันสร้างเปลวไฟที่สว่างกว่าซูเปอร์โนวาปกติถึง 100 เท่า เพื่อให้สมมติฐานนี้ถูกต้อง ดาวนิวตรอนดวงใดดวงหนึ่งจะต้องมีสนามแม่เหล็กสูง ทำให้การระเบิดรุนแรงขึ้น อีกความเป็นไปได้คือ การระเบิดนั้นอาจเป็นเพราะดาวฤกษ์ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โดยหลุมดำที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ 100 ถึง 1,000 เท่า แม้เราจะยังคงมีคำถามมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่ชัด ฟินช์เป็นแสงสว่างวาบที่มีความเข้มข้นในแสงสีน้ำเงินมากที่สุด นอกจากสถานที่แปลกๆที่มันเกิดขึ้น มันมีลักษณะทั้งหมดที่สามารถจัดเป็นปรากฏการณ์นั้นได้ นั่นคือมันสว่างมาก เหมือนผม และเกิดขึ้นเร็วมาก และที่มาของมันนั้นอธิบายได้ยากมาก นอกจากนี้ข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์เจมินายเซาท์กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา และกล้องโทรทรรศน์วิทยุ Very Large Array ได้ช่วยยืนยันเรื่องนี้ การเพิ่มข้อมูลล่าสุดนี้เข้าไปทำให้บรรดานักวิจัยค้นหารูปแบบปรากฏการณ์เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์ประหลาดประเภทนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ฟินช์เหตุการณ์เดียว ลองย้อนกลับไปปี 2022 เหตุการณ์ระเบิดสีน้ำเงินถูกพบในเดือนกันยายน และได้รับชื่อเล่นว่า Tasmania Devil เช่นเดียวกับเหตุการณ์ก่อนๆ การระเบิดสีน้ำเงินนี้เกิดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็มีสิ่งลึกลับเกิดขึ้น 100 วันต่อมา ผู้สังเกตการณ์ที่ติดตามปรากฏการณ์ดังกล่าว ได้รับของขวัญคริสต์มาสล่วงหน้า พวกเขาสังเกตเห็นแสงวาบอีกครั้ง และมันสว่างไสวและน่าตื่นตาตื่นใจเช่นเดียวกับครั้งแรก เดี๋ยว นี่เรากำลังพูดถึงการระเบิดที่แปลกประหลาด และคล้ายกันสองครั้งที่เกิดขึ้นในจุดเดียวกัน และในเวลาใกล้เคียงกันเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลย กล้องโทรทัศน์ 13 ตัวทั่วโลก ต่างจับจ้องไปที่ปรากฏการณ์แทสเมเนียเดวิลอย่างรวดเร็ว รวมถึงอันที่ติดตั้งกล้องความเร็วสูงไว้ด้วย ในช่วงเวลา 120 วัน พวกมันสามารถจับภาพการเต้นของแสงที่ผิดปกติได้อีก 14 ครั้ง ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เพราะมันพิสูจน์ได้ว่าแทนที่จะปรากฏขึ้นครั้งหนึ่งแล้วหายไปตามที่คาดไว้ แทสเมเนียเดวิลกลับระเบิดด้วยพลังงานคล้ายซูเปอร์โนวาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก คุณลองจินตนาการพลังดังกล่าวดูสิ สถานการณ์นี้ยังคงสร้างความสงสัยให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์อยู่ เพราะมันก้าวข้ามขีดจำกัดของฟิสิกส์ไม่เพียงแต่เพราะการผลิตพลังงานในระดับมหาศาลเท่านั้น แต่มันเป็นการระเบิดในระยะเวลาสั้นๆด้วย อย่างไรก็ตาม เปลวเพลิงของมันกินเวลาตั้งแต่ 10 นาทีจนถึง 4 ชั่วโมง เชื่อผมเถอะในระดับจักรวาลแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆ นี่เป็นครั้งเดียวที่สังเกตเห็นฤดูกาลที่ยาวนานของเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตามหลังจากครุ่นคิดอยู่นาน ชุมชนวิทยาศาสตร์ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ในแง่หนึ่ง Tasmania Devil เป็นเหตุการณ์ที่มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร ในอีกแง่หนึ่งนี่อาจเป็นครั้งแรกที่กล้องโทรทัศน์ของเราจับภาพเหตุการณ์นี้จากด้านหน้าโดยตรง นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องสังเกตการเฉพาะเจาะจงเพิ่มเติม เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความหวังทั้งหมดอยู่ที่หอสังเกตการเวราซีรูบินที่กำลังก่อสร้างในชิลี ซึ่งจะมีกล้องโทรทัศน์กว้าง 8 เมตร ควบคู่กับกล้องดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้ ตามคำกล่าวของนาซาเทคโนโลยีนี้อาจให้คำตอบเกี่ยวกับการระเบิดสีน้ำเงินเหล่านี้ได้ เราสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า เพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นบทใหม่ของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดวงดาวของเรา